นี้เราก็เอาเครื่องมือ พิเศษนะครับแต่ทำจากสิ่งของที่ว่า ในอู่เรา ทิ้งแล้วนะครับดัดแปลงเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับก็เป็นแนวทางกับเพื่อนๆพี่ๆช่างนะครับ การอัดจระบีมันจะได้เร็วขึ้นเราไม่ต้องมานั่งอัดแบบนี้นะครับอัดแบบนี้มันอัดก็ได้แต่ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ปวดแขนด้วย เลย คิดค้นทำตัวอัดจระบีครับโดยช่างต้นนะครับ
เป็นผลงานของช่างต้นนะคะ
ครับผมตัวนี้ช่างต้นทีมงานอู่นะครับ นี่นะครับลองอัดให้ดูนะครับว่ามันอัดเร็วขนาดไหน นี่ครับ ใส่ลงเลยครับแบบนี้ครับ ครับ ปึ๊บ ครับตัวนี้ปั๊บ ปึ๊บ เลย โยกครับ เห็นไหมครับมันจะทะลักออกมาแล้วครับใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีนะครับมันก็เสร็จแล้วนะครับ จะทำงานเราเร็วมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ครับผมนี่ครับ